ผักดองเสฉวนเป็นผักดองหมักธรรมชาติในแบบเฉพาะตัวของมณฑลเสฉวน ได้รับการรับรองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ภายใต้ความตกลงร่วมระหว่างจีนกับสหภาพยุโรป ผักดองเสฉวนถือเป็นหนึ่งในอาหารที่ขาดไม่ได้ในวิถีชีวิตของชาวเสฉวน เป็นทั้งของว่างเครื่องเคียงและวัตถุดิบสำหรับผัดต้ม หรือใส่ในบะหมี่ หัวหน้าเช ฟ ร้านอาหาร
If you take Pao Cai out of Sichuan cuisine, it loses its very meaning.
ในมณฑลเสฉวนบอ กว่า ถ้าตัดผักดอง ออกจากอาหาร
It loses its soul.
เสฉวนก็หมดความหมาย อาหาร เสฉวนจะไม่
Without Pao Cai, it's no longer Sichuan cuisine.
สมบูรณ์อีกต่อไป ผักดองเสฉวนใช้วิธีการหมักด้วยน้ำเกลือและน้ำจากตัวผักเอง แตกต่างจากการดองแบบตะวันตกที่ใช้ส่วนผสมของน้ำส้มสายชูเป็นหลัก จนได้รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ น้ำหมักจะถูกเก็บไว้และใช้ต่อเหมือนกับหัวเชื้อขนมปังเปรี้ยว และโถหมักในครอบครัวจะถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เมืองเหมยซานเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมผักดอง โรงงานต่างๆ ผลิตผักดองได้มากถึง 150 ตันต่อปี มีทั้งกะหล่ำปลี หัวไชเท้า แครอท ถั่ว มันฝรั่ง พริก และขิง ผู้จัดการฝ่ายการตลาด ของบริษัทผลิตผักดองระบุว่า
Everything can be pickled, anything at all. In the past, families made their own paocai at home.
ทุกอย่าง สามารถดองได้โดยไม่มี ข้อจำกัด ในอดีตผู้คน
Now, with industrialized and standardized production, we're creating tastier and more diverse products.
ทำผักดองทานกันเองที่บ้านแต่วันนี้ด้วยการผลิตระดับอุตสาหกรรมและได้มาตรฐานทำให้สามารถสร้างผลิตภัณฑ์ที่อร่อยและหลากหลายยิ่งขึ้น ในเดือนกรกฎาคมปี 2020 จีนและสหภาพยุโรปลงนามความตกลงว่าด้วยการคุ้มครองผลิตภัณฑ์ GI โดยผักดองเสฉวนเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์จีนที่ได้รับการรับรอง ซึ่งหมายความว่าเฉพาะผลิตภัณฑ์ผักดองที่ผลิตในมณฑลเสฉวนเท่านั้น จึงจะสามารถใช้ชื่อ Sichuan Pao Cai ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย เขากล่าวด้วยว่าการได้รับการรับรองนี้แสดงให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์นี้มีความปลอดภัย มีคุณภาพและน่าเชื่อถือ นี่คือประโยชน์ที่แท้จริง